สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ พ่อลูกสองบ้านดอนพาพี่น้องมายิงปลาคือเก่านะครับ ไม้ก็เป็นห้วยใหญ่นะครับผม ห้วยใหญ่นะครับผม หากับข้าวคือเก่าแหละพี่น้อง นะครับ เพื่อประหยัดนะครับผม มื้อนี้กับปลากระพานดีดีพี่น้อง ปลาสูตรปลากระสูบนะครับ เป็นหมูนะครับ เมื่อกี้ก็แม่นปลานิลนะครับลอยไก่ไปนะครับผม ปลาอยู่เลิกนะครับยิงบ่ทันนะครับพี่น้อง ก็ลอยไกลไปนะครับผม แต่ว่าก็ที่เฝ้าเบิ่งอีกอยู่ดอกพี่น้อง คิดว่าสิมีอีกอยู่ดอกครับ มันเป็นทางผ่านป่าผ่านดีนะครับผม นี่นะครับไม้ก็ได้ นี่นะครับไม้ ครับพี่น้องมาลุ้นเลยนะครับผม มาลุ้นกันเลยนะครับ ว่าสิมีตัวให้ยิงบ่นะครับมื้อนี้ อากาศก็ร้อนครับมื้อนี้ ลมก็ลมครับพี่น้อง จักสิเห็นปลาบ่นะครับผม มื้อนี้ก็อยู่เทิง กกนี่นะครับ กกนะครับ กกไม้ใหญ่นะครับ เป็นกกเอ่อ อาลางนะครับผม เป็นกกอาลาง กลับมาตามรุ่นกันเลยครับว่าสีใดบ่นะครับผม ตามรุ่นกันเลยครับ ปลากระสูบพี่น้อง คือสีบโดนนะพี่น้อง อยู่เลิกเลิก โดนโดนโดนพี่น้องโดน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  โดนครับโดนโดน ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ โดนโดนพี่น้องปลานิลไงครับ โดนนะพี่น้อง เดี๋ยว พ่อลูกสองพยายาม สาวเลยครับ สาวเลยพี่น้องสาวเลยสาวเลย สาวเลยพี่น้อง ก่อนที่เขาเหอะนะครับ โดนกามโมบุพี่น้อง โอ้ใหญ่เติบพี่น้องใหญ่เติบ ถือกำอยู่ครับถือกำอยู่ครับ ถือกำอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ขวางครับพี่น้องมันขวาง ปลาขวางอยู่นะครับผม เดี๋ยวให้ล่าซะก่อนครับพี่น้องให้ล่าซะก่อน บ่ค่อยอยากดึงบันไดนะครับเดี๋ยว สิหลุดนะครับผม ปลาเขามาพี่แล้วพี่น้องเขามาฟังแล้วครับ เมื่อกี้ก็เห็นนะครับพี่น้องเห็น เป็นปลา ปลา ไอ้ ยีสกนะครับยีสกใหญ่ประมาณสามโลพี่น้อง ยิงบ่ถือครับพี่น้องโอ้เสียดายครับ เดี๋ยว พ่อลูกสองพาลงไปเอานะครับผม ขออนุญาตนะครับ หอดเพื่อนแล้วพี่น้อง นะครับ โอ้ใส่ไงนะครับ เกือบเป็นโลนะครับพี่น้อง เกือบเป็นโลนะครับ เออ มือนี้ไหม โอ้มีปลายี่สกอยู่ใต้ความพี่น้อง ปลายี่สกใหญ่นะครับ ลอยอยู่ใต้อีก บ่ทันได้ลงนะพี่น้องไม้ที่แตกนะครับ นี่ครับตัวปลานิล เข่ากลางโตพอดีนะครับ บ่ต้องเป็นห่วงนะครับเข่ากลางโต บ่หลุดแน่นอนครับผม เออเออน้ำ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  โอ้ใส่โลครับพี่น้องใส่โลครับ ใส่โลครับ โอ้ ยางใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เทียบกับ ฝ่ามือ พ่อลูกสองนะครับ เขานี้นะครับกำกามเลยนะครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด เอาได้แต้มหนึ่งนะครับมื้อนี้ ครับ พ่อลูกสองก็เก็บปลากันนะครับผม นี่นะครับ ปลดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ก็นี่นะครับ ใหญ่เติบนะครับ ประมาณ เจ็ดแปดขีดนะครับพี่น้อง ประมาณเจ็ดแปดขีดครับ ครับ พ่อลูกสองก็เก็บปลากันนะครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ คือสิได้เท่านั้นแล้วนะครับพี่น้อง ยิงบ่ถืกครับพลาดหลายอยู่ครับมื้อนี้ นะครับ เพราะว่าเป็น หมายใหม่นะครับ ที่ บ่เคยมานะครับบ่เคยคุ้นปานใดนะครับผม ครับมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่แน่นอนครับ อยู่ห้วย ใหญ่ห้วยนี้นะครับ ห้วยใหญ่คนละสาขานะครับ กับคนละสาขากับห้วยน้อยที่พ่อลูกสองไปยิงนะครับ อันนี้ห้วยใหญ่มาไกลอยู่พี่น้อง ปลานิลก็มีแต่ไซส์สวยๆนะครับผม ไซส์ เกือบโลนะครับผม พลาดหลายพี่น้องมื้อนี้ บ่ค่อยถืกนะครับผม ได้ซ้ำนี่ก็เอาละครับพอได้กับข้าวนะครับผม ครับผมขอลาพี่น้องนะครับไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม